Know the power of the dark side.
อันเนี้ยพอไหว
You don't know the power of the dark side.
I am your father ดิ
I am your father.
ที
I am your father.
มันไม่ชัดอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ถ้ากูพูดดังมันก็ดังอะ
I am your father.
มึงเก่งเสียงให้ดิไอ้เหี้ย
นี่กูเก่งนะดิเฮีย
อย่าขา
ไหนหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
ไอ้บอยมา
โอ้เจ็บคอแล้ว
You don't know.
มากูมากูพูดเอง
โอ้ พอแล้วไอ้เหี้ย
You don't know the power of the dark side
ไอ้เหี้ยที่ชู่เหี้ยนี่ก็เข้ากระหมูกแล้วกัน
ให้ปรมาจารย์
You don't know the power of the dark side.
ดิ
เอามันมีอะไรบ้าง
นี่ dark side ของแท้
ไอ้นี่จอแลบนี่จอแลบ
ฮัลโหลเธอ ฮัลโหล
กดปุ่มก่อนกดปุ่มก่อนขวาขวาเออ
มาปะ ฮัลโหล
กูคำเสียงนี่มีเสียงเวเดอร์ด้วย เอามา ว่าหนักกว่าเจ๊งอีกไอ้เหี้ย
มึงจะขำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้อ้วนมาลองดิ
ลองดิ มันจะไปยากอะไรวะ
เอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไหนมึงลองดิ test You don't know the power of the dark side
เอ้ยมึง เองกดนะ
อาจจะได้แสงว่ามันทุ้ม
เออ
เปิดไงวะเอ้ยมันติดหัวไปอ่ะ
มึงใส่ให้ได้ก่อน
เออ
หัว
เอาจ่อปากอย่างเดียว
มึงใหญ่อะ
You don't know the power of the dark side.
ไอ้เหี้ยเว้ยหัวมันใส่หมวกไม่ได้ หัวใหญ่ไป
You don't ทุย
โอ้โหแล้วใครจะใช้ต่อไอ้สัตว์
แล้วมึงไปถุยข้างในทำไมอ่ะ
กดกดกด
You don't know the power of the dark side. ได้ว่ะ
ได้ก็เหี้ยแล้วครับ
อ้าว
จะเอาเสียงเป๊ะไม่ได้ว่ะจากไอการดัดเสียงอันเนี้ย
You don't know the power. You don't know the power of the dark side.
Power
เสียงมันทุ้มไปอ่ะ
เอออัดเสียงเลย
ไม่ได้ว่ะ
<laughs>